รู้สึกเป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นนะคะ ดีใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นุกมีปล่อยรถหนึ่งคัน เป็น Toyota Vios นะคะ ปี สิบสอง คันนี้ขายราคาพิเศษค่ะ ท้องตลาดทั่วไปขายกันอยู่ สองแสนห้าหมื่น เราขายราคาพิเศษตามสภาพค่ะวันนี้ หนึ่งแสน สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ตอนบ่ายๆก็ผ่านเลยค่ะ ห้าโมงเย็นวันนี้ลูกค้าจะมารับรถค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็มาถึงที่เต็นท์แก้วยูสคาร์แล้วนะคะ กำลังส่งมอบรถกัน สวยงาม ตอนนี้ก็อยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ จัดไฟแนนซ์เมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ครับผม
อนุมัติตอนไหนเอ่ย
ก็ประมาณ <coughs> บ่ายสองครับ
บ่ายสองอนุมัติรับรถเลยนะคะ
ครับผม
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นนะคะ ดีใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ